สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Dara Gossip กันอีกครั้งนะคะ น้องทะเลหัวเราะอร่อยมาก ขำแรงสุดๆ ก้อยตูนพาลูกชายเที่ยวอังกฤษ ยกครอบครัวกันไปเที่ยวอังกฤษกันพร้อมหน้าสำหรับคู่ของก้อยรัชวิน กับสามีตูนอาทิวราห์ และลูกชายตัวน้อยน้องทะเล ที่ได้ขึ้นเครื่องบินและเดินทางไกลเป็นครั้งแรก ซึ่งตอนนี้น้องทะเลก็อายุได้ เจ็ด เดือนกว่าแล้ว และทริปนี้นอกจากจะได้เห็นรูปสวยๆ บรรยากาศทริปไปเที่ยวของครอบครัว ทั้งภาพก้อยตูนที่ควงกันไปดูฟุตบอลแล้ว ก็ยังเห็นความน่ารักของน้องทะเล ลูกชายที่ดูจะเลี้ยงง่ายมาก เป็นเด็กอารมณ์ดีแบบสุดๆ อย่างคลิปล่าสุดที่น้องทะเลเล่นกับแม่ แล้วลูกชายก็หัวเราะอร่อยมากลูก ขำอะไรขนาดนั้น หัวเราะกันจนน้ำลายไหลไปเลย ยิ้มหวานๆพร้อมเสียงหัวเราะแบบนี้ทำเอาคนเป็นพ่อแม่อย่างก้อยตูนก็ดูจะแฮปปี้ยิ้มมีความสุขไปด้วย น่าเอ็นดูจริงๆน้องทะเล ยิ่งโตก็ยิ่งดูน่ารัก อย่างไรก็ตาม ทางเราต้องขอขอบคุณที่มาข่าวจากสนุก ดอทคอม ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ